ดิฉันนางเรนูเทียมไทยปลัดอำเภอรับผิดชอบงานทะเบียนบัตรอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ ผู้หญิงกับผู้ชายเขามีความประสงค์จะมาจดทะเบียนสมรส
คุณปลัดทำงานอยู่สองสามีภรรยาก็ขึ้นมาขอจดทะเบียนสมรสครับ
ผมมาขอจดทะเบียนสมรสครับ
รู้ใช่ไหมว่าต้องเตรียมอะไรมาบ้าง
โอ้โหผมศึกษามาอย่างดีเลยครับ ละเอียดเลยครับ โดยเฉพาะข้อที่ว่าต้องแสดงความเป็นสามีภรรยาต่อหน้าเจ้าหน้าที่โดยเปิดเผยครับ
โอ้โหเยี่ยม
เลิก
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอะไรห้ามเร็วห้ามเร็วจะมาเป็นผัวเมียอะไรกันตรงนี้เฮ้ยไม่ใช่แบบนี้โอ้โหเฮ้ยเอาแค่ยอมรับกันก็พอไม่ต้องทำไอ้ที่ถูกอะมันทำยังไงไปฟังปลัดเขาโน่นจะบ้า
จะแสดงความเป็นสามีภรรยาต่อหน้านายทะเบียนให้เห็นจะๆเลยนะไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าคุณยินยอมเนี่ยที่จะยอมรับผู้หญิงเป็นภรรยาและผู้หญิงก็ยอมรับผู้ชายอย่างนี้ก็ถือว่าแสดงความเป็นสามีภรรยา ยินยอมที่จะเป็นสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมาย
ขอขอบคุณคุณเรนูเที่ยงไทยปลัดอำเภองานทะเบียนและบัตรที่ว่าการอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่เจ้าของเรื่องแสดงความเป็นสามีภรรยา